ขงเบ้งไม่ได้เกิดมาเก่ง เขาเคยถูกประชาชนปฏิเสธด้วยซ้ำ ขงเบ้งคือสุดยอดกุนซือในสามก๊ก แต่รู้ไหม ตอนหนุ่มๆ เขาเคยถูกประชาชนไล่กลับบ้าน เพราะไม่มีใครเชื่อว่าเขามีความสามารถหรือทำอะไรได้ ขงเบ้งเคยถูกส่งไปปกครองเมืองใหม่ แต่พอไปถึงชาวบ้านลือว่าแค่เด็กหนุ่มหน้าใส อย่าให้มาบริหารบ้านเมืองเลย ถึงขั้นรวมตัวกันไล่เขาออกจากเมือง แต่เขาไม่โกรธ เขาไม่ตอบกลับ เขาแค่เงียบ แล้วกลับไปพัฒนาตัวเอง เรียนเพิ่ม อ่านเพิ่ม วางแผนให้เก่งขึ้น จนวันหนึ่ง เล่าปี่ยอมเดินมาหาเขาสามครั้ง เพราะรู้ว่าเขาคือคนที่เก่งคนหนึ่ง เขาผ่านการโดนดูถูก โดนมองข้าม แต่ไม่ยอมแพ้ คุณอาจยังไม่ถูกยอมรับในตอนนี้ คุณอาจยังไม่มีเวทีให้แสดงความสามารถ แต่ถ้าคุณไม่หยุดเรียนรู้ ไม่หยุดพัฒนา วันหนึ่ง คนที่เคยมองข้ามคุณ อาจเดินมาขอให้คุณช่วยเปลี่ยนอนาคตของเขา เหมือนที่เล่าปี่มาหาขงเบ้งก็เป็นได้ กดติดตามแล้วคุณจะได้ฟังข้อคิดต่างๆ จากสามก๊กอีกเพียบ